เคยจินตนาการถึงบ้านในฝัน บ้านที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่ที่เติมเต็มทุกความสุขของชีวิต เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ และเป็นศูนย์รวมความรักของครอบครัวหรือไม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาค้นพบคำตอบของจินตนาการนั้น ณ โครงการบ้านเอกอารีแกรนด์ ที่สุดแห่งสถาปัตยกรรม เพื่อการอยู่อาศัยที่ซึ่งความหรูหรา มาพร้อมกับความอบอุ่นอย่างลงตัว บนทำเลที่เงียบสงบ แต่ไม่ไกลจากความเจริญในซอยหนองเกล็ดใหญ่ 14 บ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์ Luxury หลังนี้ คือนิยามของคำว่า บ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทันทีที่คุณก้าวเข้ามา
สิ่งแรกที่จะทำให้คุณตกหลุมรัก คือโถง double volume ขนาดใหญ่
ที่เปิดรับสายตาด้วยความสูงโปร่ง โอ่อ่าและสง่างาม ลองนึกภาพแสงแดดยามเช้า ที่ส่องผ่านกระจกบานสูง ลงมาอาบไล้ทั่วบริเวณห้องนั่งเล่น ในพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันอย่างอิสระ หรือไม่มีความรู้สึกอึดอัด มีแต่ความสบาย และความรู้สึกของการได้พักผ่อนอย่างแท้จริง พื้นที่ต่อเนื่องจากโถงกลาง คือพื้นที่สำหรับห้องครัวขนาดใหญ่ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกกิจกรรม และทุกฟังก์ชันถูกคิดมาอย่างดี เพื่อให้การใช้งานสะดวกสบาย และเปี่ยมด้วยสุนทรียภาพ เมื่อชีวิตต้องการความเป็นส่วนตัว บ้านเอกอารีแกรนด์ได้จัดเตรียมไว้ให้ถึง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ถูกออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างเต็มที่ พร้อมห้องน้ำในตัวที่คัดสรรวัสดุเกรดพรีเมียม ให้คุณรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนในรีสอร์ทหรูทุกวัน และสำหรับไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ที่จอดรถขนาดใหญ่ที่รองรับรถได้ถึง 3 คัน คือสิ่งที่ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ที่สุดยอดไปกว่าการออกแบบที่เหนือระดับ คือทำเลที่ตั้งอันเป็นเลิศของโครงการบ้านเอกอารีแกรนด์ ตั้งอยู่ในจุดที่เชื่อมต่อทุกการเดินทางได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นถนนสุขุมวิท ถนนสาย 36 หรือทางด่วนมอเตอร์เวย์ ที่จะพาคุณมุ่งสู่กรุงเทพหรือระยองได้อย่างรวดเร็ว บ้านเอกอารีแกรนด์ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือพื้นที่แห่งความทรงจำ คือความภาคภูมิใจ และคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ เชิญเข้ามาสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตที่เหนือกว่าด้วยตัวคุณเอง ได้แล้ววันนี้